ทำมาเรื่อยเลยมันเป็นอาหารที่ว่าโบราณเลยลูก ส่งต่อกันมาลูก ส่งต่อกันมาจากแต่เด็กนั่นแหละลูกเอ้ย จากโบราณนั่นแหละ ทำกันมาเรื่อยกันมาจนกระทั่งรุ่นหมานี่แหละ เออทำกันมาเรื่อยมา ซาหมังปี
พ่อมาแล้วเหรอ
ซาเปลือกอะไรลูกมันกิน
พ่อมาแล้วใช่ไหม
มีรสชาติอร่อย
ใช่ไหม
กินพนันก็มันมีแรงกัน
เอา รอพ่อเลย พ่อเข้ามาแล้ว อืม รอพ่อจริงจัง เอ๊ะ
มันได้มีเพราะว่างูตั้งแต่มันได้มีงานทำกันเลย
เอ๊ะทำไมพ่อยังไม่เข้ามานะ
มาต้องไปรักษาที่อนามัยเนอะทุกเดือนทุกเดือน
ทำไมนะ ทำไมนะ
เอายามากิน
มายัง พ่อมายัง
เอายามา
พ่อมายัง พ่อมายัง พ่อมาแล้วเหรอ
ไอ้มันไม่นั่นไม่ได้จัดไม่มาก็ดูแต่มาได้ทำเองนะ
พ่อมายัง พ่อมายัง พ่อไม่เปิดประตูสักที
ภูมิใจว่าอยู่เที่ยวนี้พ่อเราอยากจะไปซื้อเลยเอามากิน
มายี่รออยู่ มารีรออยู่
ต้มมั่งแกงผีมั่งขนาดนี้
โอ้ ใช่พ่อไหม หันไปไหนแล้ว โอ้ พ่อทำอะไรอยู่นะ นานจังนะ ชะเง้อชะแงมากเลย ชะเง้อชะแง
เอ๋
<laughs> นั่งยอป๊าป๊าอยู่
โอ้
นั่งมองใหญ่เลย
จ๊ะเอ๋สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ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 